สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่าน อยู่กับผมนะครับผมลุงธิตนะครับลุงธิตกินเที่ยวครับผมวันนี้ มี มะม่วง เขาเรียกมะม่วงอะไรนะ ข้าวเหนียวมะม่วง <laughs> มานำเสนอครับผม ไป เดี๋ยวไปดูกันว่า อ่าหน้าตา ปริมาณ จะเยอะ มากมาย นี่ครับผม โอ้โห หน้าตาเป็นไงครับ น่ากินมาก ดูแพ็กเกจกันครับผม แพ็กเกจเป็นกล่องรูปหัวใจนะผม กระทัดรัดนะผมดูด้านในครับผม ดูภายใน เดี๋ยวเราจะสอบดูภายในนะผม เออแกะไง นี่นะครับผมโอ้ยแน่น เปี้ยนะครับผมนะผมร้านไหน Easy Yummy นะครับผม ปริมาณครับกล่องนะครับผม กล่องนี้อยู่ที่ราคานะครับ ให้ทายนะครับผม โอเค สามสิบห้าบาทนะครับผม กินหนึ่งกล่องนะครับผมอิ่มทั้งวันนะครับผม เน้นๆนะครับ โอเคครับผมฝากไว้ครับผม ลุงธิตกินเที่ยวครับผม ขอบคุณครับ